ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างสว่างเลยนะคะ แม็กแต่งเท่ๆนะคะ คันนี้ได้ roll bar หลังแต่งมาด้วยนะคะ ช่วงล่างเดิมๆสภาพดีนะคะ แม็ก liner สภาพดีนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ สวยๆเลยนะคะผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger สองจุดสอง นะคะ เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะ นี่เป็นกระจังหน้าแต่งนะคะ สวยๆเลยมีม้าที่เป็นโครเมียมอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างสว่างเลยนะคะ คันนี้ได้โป่งซุ้มล้อรอบคันนะคะ แม็กแต่งเท่ๆนะคะ ยางเต็มๆนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็น open cab นะคะ cab เปิดได้กว้างๆเลย มี rack หลังคาคิ้วกันสาดให้ครบเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนนะคะ พี่ๆ คันนี้รถเดิมนะคะ จากโรงงานไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ครบนะคะ ซอกประตูน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็ ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเลยจะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหนูเปิดให้แบบนึงอ่ะ นี่ มีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลย คันนี้ได้ roll bar หลังแต่งมาด้วยนะคะ สีดำเข้ากับรถมากๆนะคะ คุมโทนมาเลยคันนี้ ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะคะ ใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะคะ ช่วงล่างเดิมๆสภาพดีนะคะ ช่วงล่างหนึบนะโครงสร้างเดิมนะคะแม็ก liner สภาพดีนะคะ แม็ก liner สภาพดี แล้วก็น็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่าใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนราคาถูกมากเลย บางคนอยากได้ฟอร์ดแบบผ่อนถูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูแนะนำเลยนะคะคันนี้เลย ราคาดีนะคะรถสภาพดีได้ไปคุ้มแน่นอน มาเรามาดูด้านนี้กันนะคะอ่า โอเค แล้วก็ซอกประตูนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะกว้างๆแบบนี้เลยเบาะ cab เป็นเบาะหนังนะคะ พี่ๆแล้วก็เบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีนะคะ ทั้งเบาะ cab เบาะหนังเบาะผ้าเลยนะคะคันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก speed พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะคะ มี cruise control มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ voice control นะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยกาวเลย แล้วก็สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราดูด้านบนกันต่อนะคะ ด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนๆเลยนะคะ ไฟติดทุกจุดนะ ใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดเหลืออะไรนะคะ มีที่ใส่แว่นนะ แล้วก็ตรงนี้โอ้ยมีกระจกสองหน้าด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนอันนี้เลยกระจกตัดแสงออโต้นะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ตกปีละประมาณไม่ถึง สองหมื่น นะคะ ปีละประมาณ หมื่นแปดพัน นะคะ ถือว่าใช้งานปกตินะคะ ไมล์น้อยแล้วก็ไมล์แท้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ อันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆเลยนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะ ข้างหน้าไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ รอบคันทั้งคันนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ อะไรเดิมสวยๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่แกะไม่ถอดนะคะ นี่น็อตฝากระโปรงก็เนียนๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเป็น ระบบโช้คอัพนะคะ เปิดปิดได้สบายเลยมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ ลด สามหมื่น บาทเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาพูดคุยได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง